ผมว่าคุณบอสต้องเจอคนในแก๊งก่อนนะเดี๋ยวผมถามความรู้สึกคนในแก๊งแต่ว่าน่าจะโอเคหมดแหละถ้าผมโอเคอะ
ครับได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
แล้วเดี๋ยวผมพาไปสภา
ยังไงยังไงก็ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมไปทำความรู้จักเอาก็ได้เขาจะได้รู้จักผมไง
เนี่ยผมผมขอถามถามอะไรหน่อย
ได้ครับได้
เอ่อทำไมถึง ติดต่อผมมาครับ
ทำไมถึงติดต่อล่ะครับ คือว่าผมอ่ะผมอยากที่ผมเข้ามาประเทศเนี้ยคือผมเป็นประชาชนใช่ไหมแล้วผมตั้งใจจะมาหาแก๊งอยู่แล้วอ่า
อืมอืม
แล้วคือแบบว่า
แต่แก๊งผมไม่ได้โปรโมทเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คือแบบผมเห็น ตอนแรกอะผมขอขอขอนอกเรื่องได้ไหม โอ ซี ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
อ่าผมผมไปดูในดิสอู้ผมดูใน Discord ใช่ไหมแล้วแบบว่าผมอะชอบที่เป็นสีสูตรสีสีที่ผมเคยใส่อะคือสีนี้แหละ
อ่า
เนวี่บูอะครับผม
อ่าอ่าอ่า
อ่าผมก็เลยอยากจะแบบอยากอยู่อะเข้าใจปะ get feel ประมาณนั้นไหม
แค่นั้นเลยเหรอ
มัน มันก็เป็นความรู้สึกแรกอะครับอันนั้นอะ แต่ว่าผมคือ
อันนี้ผมถามตรงๆนะขอถามตรงๆก่อน
นะ ได้ได้ได้
ได้โยนหินถามทางไหมแบบว่าไปขอเข้าแก๊งอื่นไว้สามสี่แก๊งอะไรเงี้ยได้แก๊งไหนเอาแก๊งนั้น
ไม่ไม่ไม่ผมไม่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 ผมไม่มีขอแก๊งอื่นเลยลองถามได้เลยมีแก๊งอื่นเอามาชวนผมเข้าแต่ผมไม่ได้ไป
อ่าถ้าอย่างนี้ผมชอบไม่เป็นไร
จริงๆอะไรพูดจริง
แล้ว คิดว่าแก๊งที่จะไปอยู่อ่ะมันต้องเป็นแบบแบบไหนอ่ะ ตัวผมกลัวว่าเข้าไปแล้วแบบไม่ชอบแบบที่แก๊งนี้แม่งไม่ตรงสเปคที่กูอยากเข้าอยากเล่น
อืมถามว่าสเปคแก๊งแบบไหนผมไม่มีอะไรตายตัวนะ
คืออยู่สงครามไหมผมถามหน่อย
มันของผมก็กลางๆอ่ะ
เล่นเล่นก็ได้แต่ไม่ได้แบบอยากเล่นตลอดเวลาถูกไหม
ใช่เล่น อ่าใช่แบบเอาตอนพร้อมอ่ะ
อ่าโอเคคือก็ยังมีสามารถสนุกได้ในการแบบฟาร์มไปด้วยก็สนุกได้ใช่ไหม
อ่าประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมผมชอบชอบฟาร์มอยู่แล้ว
โอเคอย่างนี้ดีเพราะว่าบางคนนะเขาอยู่สงครามเนี่ยเขาแทบจะไม่อยากฟาร์มเลย
อ๋อ ไม่บางทีถ้าหิวไฟแล้วแบบ
อ่า
แบบบางทีจะเสียเปรียบเงี้ยมันจะเสียทรัพยากรเปล่าๆไง
อ่าถูกใช่ใช่โอเคถือว่าเราคุยกันรู้เรื่องบอส
ได้ครับได้ครับผม
เจอกันครับอาจจะ
ได้ครับ
ถ้าถ้าคืนนี้เดี๋ยวนะ ประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวผมโทรไป
ได้ได้ได้ครับได้ได้
ถ้าว่างเดี๋ยวผมพาไปขึ้นชื่อในสภาเลย
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอา ดับแชทแป๊บนึงนะ
ครับผม
อ่ะโอเคเอางี้เดี๋ยวเที่ยงคืนผมโทรไป
ได้ได้ครับได้ครับ
ทำตัวให้ว่างโอเคครับ
ได้ครับเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ได้แก๊งแล้วว่ะเฮ้ยเอาว่ะ เชี่ยโคตรตึงโอเคตอนนี้ก็ถือว่ามีแก๊งอย่างสมบูรณ์แบบ โคตรตึงโคตรเอาโคตรเท่โคตรคูลบอกแค่นี้ โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็ให้ผมไปเจอที่สภาเพื่อที่จะขึ้นรายชื่อแก๊งแล้วนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยมีแก๊งแล้วว่ะ แก๊งที่ผมจะอยู่นี่ก็บอกเลยว่าแก๊งสูทสีน้ำเงินนะ kyrin อ่ะชื่อแก๊ง kyrin บอกชื่อเลยแล้วกันเชี่ยแต่บอกเลยว่าประเทศนี้เติบโตเร็วมากดูดิแป๊บเดียวคน on สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตอนแรก on ห้าร้อยกว่าคนแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือแบบสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเก้าสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพิง อุ้ยอ่ะ กูชนบลูทูธเหรอไอ้สัตว์ <laughs> อ่าพี่ชายครับ
รถด้วยดีกว่า
พี่ชายครับอันนี้อันนี้คือสภอันนี้คือสภาใช่ไหมครับ
รถทำงานรถทำงานรถโลไว้ฟาร์มไหมพี่ รถอาสามสองห้าคัน เรามีถือแล้ว
ที่นี่ที่นี่สภาโอเคครับผมมาครับ
อ่า ไม่เราเรา
เชี่ยสุดดำเยอะจังวะไอ้สัส อยู่กันเต็มเลยกูเข้ามากูจะโดนกระทืบไหมเนาะ
ตำรวจจะไปไหน
เชี่ยกูตกใจเลยสัตว์ตอนแรกมีคนเดียวกูวิ่งตามเข้ามา มาแล้วมาแล้วสูตรกูมาแล้วใช่ไหม
เก็บตังค์ให้
แม็กได้เท่าไหร่ครับ
น่ะเสื้อขาวกูว่าใช่
เรื่องเงิน
แม็กสูงสุดตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ไง สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอสเหรอแล้วนะผมอีคนหนึ่ง
ครับผม เขากำลังคุย story สูทดำกันอยู่ข้างใน
อ่าอ่าเราไม่ต้องสนใจเราแค่เพิ่มชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตื่นเต้นว่ะสัตว์เหมือนได้กลับไปอยู่แก๊งเก่าอ่ะเป็นสีแก๊งเก่าผมเลยอ่ะ เนวี่บูอ่ะ เอฟ อาร์ นะครับจากประเทศเก่า คนออนเท่าไหร่อ่ะสี่เก้าเก้าเหมือนเดิมโห ประเทศนี้เข้าไม่ยากครับใครอยากเล่นเข้ามาเล่นได้เลย
คือ ของ ของคุณบอสเนี่ย คุณบอส เอ่อ พุธพุธหน้านะไม่ใช่พุธที่จะถึงนี้นะพุธหน้า
ครับผม
พร้อมพร้อมส่งเงินแก๊งหรือเปล่า
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อมพุธหน้า
อ่า แสนสี่เหล็กยี่สิบนะ
เหล็กนี่คือเหล็กยังไงนะครับ
เหล็กแท่งครับเหล็กแท่ง
เหล็กแท่งโอเคครับผม
แล้ว ก็คือถือว่าอยู่ในแก๊งได้เลยแล้วก็ใส่สูทได้เลยแต่ว่าคนหนึ่งอะที่เขาจะมาเข้าอ่ะ เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมแต่เขาอยากอยู่มากเลยแต่ว่า เขาอยากมีรถครบอะไรของเขาอ่ะ
อ่าครับ
คือผมผมจะให้ผมจะเอาชื่อเขาเข้าแต่ว่า จะยังไม่ให้เขาใส่สูท ก่อนแต่ว่าคนละกรณีของคุณบอสของคุณบอสสามารถใส่ได้เลยแต่ว่า
อืม อ๋อ
รอรวมพรุ่งนี้
อ๋อ
จะได้แนะนำคนในแก๊งด้วย
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มให้คุณแบงก์ก่อนเลยแล้วกันไม่ใช่คุณบอสก่อนเลยแล้วกันที่ใคร
ครับผม อ่าสามสี่หกครับ
สามสี่หกแล้วมากับผมมากับผมเดี๋ยวพอพอผมกดเพิ่มแล้วคุณแบงก์ก็กด E ตรงเคาน์เตอร์นะแล้วก็กดรับ เข้าใจใช่ไหม
ยังไงนะครับ
เดี๋ยวผมจะกดเพิ่ม แล้วคุณแบงก์ก็กด
ครับผม
E ตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นอ่ะ แล้วก็กดรับ
เคาน์เตอร์ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถ้าเห็น
ข้างในข้างในเดี๋ยวปา
โอ
เคาน์เตอร์
เข้าไปครับ
เค
สามเท่าไหร่นะสามสี่หก
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคปะ
โอ้ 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 ขับอะไรตรงนี้นี่ เอาวะเป็นการขึ้นแก๊งที่แบบนี่ตอนแรกผมเจอผู้หญิงคนนี้ก่อนเลย ที่ใส่ชุดแก๊งอะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไม่พอใจเรื่องสีสูทใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า story ไม่พอใจเรื่องสีสูทมันอยู่ใน
กดชิงสุด
มันอยู่ในกฎของชิงสูทคืออ่าก็คือว่าต้องบัตรบัตรชิงสูทมาแล้วก็คือ ถ้าไม่พอใจเรื่องการเอ่อเรื่องการใช้สีสูทของแต่ละแก๊งก็คือต้องไปชิงสูทกันเท่านั้นครับไม่สามารถลาก story อื่นเข้ามาเกี่ยวได้เนาะเรื่องการเรื่องคำพูดของการแบบเอ่อ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ใช้สีสูทหรือว่าการเรียกมาหรือว่าการอะไรก็ช่างครับก็คือ
มาผมแล้ว
แล้ว
ก็คือมัน
แล้วพวกคุณ
มันจะอยู่ในสีสูทนะครับก็คือว่าตอนเนี้ย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอ่อไอ้บาง บัตรมาแล้วใช่ไหม
บัตรมาแล้วครับอ่างั้นผมขอถามนะครับถ้าเกิดผมไปทำบัตร
อ่าโอเค
โอเควันนี้ก็เพิ่มแก๊งเป็นที่เรียบร้อยไม่มีอะไรเยอะ นี่โอ้โหเช็ดลู่ ยังเฟียวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เรียกรวม เออเรียกรวมแล้วก็ แนะนำตัวให้ รู้จักคนในแก๊ง เชี่ยเป็นอะไรที่แบบ เหมือนได้อยู่ครอบครัวใหม่อะ อะไรประมาณนั้นนะ โอเคเดี๋ยวไปลองใส่สูทดีกว่า เชี่ยกูว่าเฟี้ยวอะ สูทมีลายมังกรด้วย ไปเราไปลองสูตรใหม่ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่แก๊งเต็มตัวเพิ่มรายชื่อแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวต้องส่งเงินแก๊งมันเลย เดี๋ยวไปแต่งตัวกันก่อนแล้วค่อยตัดจบคลิปแล้วกันเนาะ ไปลองใส่สูทก่อนสูทเขาเลขอะไรวะกูไม่รู้ด้วย มามาลองสูตรใหม่เจ๊จัดสูตรมาตัดสูตรให้ผมหน่อย เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าไอสัตว์น้ำมันผู้หญิง สาวบางโพมันก็จริงๆตัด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  เสื้อ เสื้อในอ่าแป๊บนึงเอาเสื้อนอกก่อนเสื้อนอก อ่านี่ไงเจอละ โอเคนี่สีสูทเรา เสื้อใน เสื้อในเดี๋ยวผมเอาเป็นอ่ะแบบนี้แล้วกัน นี่ เสื้อในสูทนะครับ สีไหนดีวะมีแบบสีดำเข้มมะ สีดำเข้มน่าจะสวยกว่านะ
A few moments later.
เช็ดลู่ตึงเปรี้ย แจ่ม ชำระเงินเจ๊เอาชุดนี้เลย จ่ายตังไปสองร้อย โอเคสวย มาลองใส่เลย นี่ใช่ปะ เช็ดลู่มาว่ะ มันมาแล้วว่ะ บอสคิรินเช็ดลู่ มันถือว่ามันแจ่มมันเฟี้ยวมันกระเจียวเรืองแสง <laughs> โอเค ทุกคนก็เรียบร้อยสำหรับภารกิจในวันนี้คือเราได้เข้าแก๊งอย่างเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวดู story ที่ผมกำลังจะเอามาลงได้เลย ก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของมาเฟียตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับทุกคนแต่แน่นอนว่าอนาคตเนี่ยมันต้องใหญ่ โอเค ก็ จัดว่าบรรลุไปได้ดีๆสำหรับวันนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ